สวัสดีครับ วันนี้เราพาเกิงเกิงปั่นจักรยานเล่นนะครับ พอดีเจองูเห่าครับเมื่อกี้เดี๋ยวเรียกรปภไปจับงูก่อนว่าจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม เกิงเกิงจับงูเห่าไหม เรียกลุงยามก่อนไปไปเดี๋ยวนะครับ ลุงยามอ้าวจับงูให้หน่อย งูเห่างูเห่างูเห่านู่นน่ะอยู่นู่นน่ะลูกตัวมันมันตัวไม่ใหญ่มาก
ระวังมันเข้าไปในเฮียน
นั่นแหละไปไปนะครับผม ครับ พาพี่ยามไปแล้วครับพี่ยามจับงูเกิงอยู่เฉยๆนิ่งๆสิครับนะครับตัวเล็กๆนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเท่ากับประมาณนิ้วนิ้วกว่าๆนะครับนิ้วกว่าๆแต่มันแผ่แม่เบี้ยวออกมาน่ากลัวมากเกิงเกิงสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเร็วไม่ได้ฆ่าเอาไปปล่อยไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวเด็กเดี๋ยวไปสนามหญ้าเดี๋ยวเด็กงานเข้าเลยถ้าปล่อยไปสนามหญ้าดูดิเมอร์
เมื่อเมื่อ
เมอร์ระวังนะลูกระวังนะงูเห่านะนี่นะครับ
มันแผ่เบี้ยนะ
นี่นะครับ งูเห่านะครับ
นั่นน่ะนั่นแผ่เบี้ยแล้วมันสู้
พี่เขากำลังจะจับพี่ยามเขากำลังจะจับอ่าเรียบร้อยครับจะเอาไปปล่อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวกลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับนี่นะครับเข้าบ้านยายนะครับเข้าบ้านยายนะครับงูเห่าเข้าบ้านยายดูบ้านเลขที่นะครับเดี๋ยวไปดูบ้านเลขที่นะครับดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวปิดประตูก่อนดูบ้านเล็ก
ดูบ้านเลขที่ก่อนนะครับผมยายขอถ่ายบ้านเลขที่หน่อยนะขอถ่ายบ้านเลขที่นะนี่นะครับท่านผู้ชมบ้านเลขที่นี้นะครับเมื่อกี้งูเห่าเข้าบ้านนะครับยายยายเพิ่งฉีดน้ำไล่ออกมา
มันไปอยู่หน้าประตูบ้านเลย
มันอยู่หน้าประตูเลยเหรอยาย
อืมที่บันไดประตูบ้านน่ะถึงเลยเนี่ยฟาวจะไปรดไอ้นั่นต้นไม้พอเห็นมันไม่ไม่รู้นี่อะไรนะ
แล้ว อ๋อ ดีนะยายเห็นก่อนนะ
ใช่ใช่
โอ้ไม่งั้นเด็กแถวบ้านเรายิ่งเยอะด้วย
ใช่ใช่
นี่นะครับ บ้านเลขที่นะครับผม แล้วแต่นะครับ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่โชคนะครับ
มาบอกทุกข้าสิเก๋อ
แล้วแต่โชคนะครับ
ที่บ้าน
แล้วแต่โชคว่า
ก็มาเยี่ยม
จะได้หรอเกิงเกิง
เอาลงแลนเหรอ
ใช่ใช่ไหมใช่บ้านเลขที่นี้หรือเปล่างวดหน้าใช่เปล่า บอกท่านผู้ชมหน่อยใช่ไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไอ้กุ้ง
ฮะ เอ้ย
เด็กว่าจะเอาพริกไทยดำ เออทำไมยายไม่ใต้หนูลืมแล้วนะ
เรียบร้อยนะครับ งูเห่าเสร็จเรียบร้อยโดนจับไป กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ พักผมพาเกิงนั่งรถปั่นจักรยานเล่นก่อน ชอบครับนางชอบ นางชอบปั่นจักรยานเล่น ใช่ไหมลูก เกิงเกิง เกิงเกิง เกิงลูก
กวาดอะไรออกมา
อ้าวพี่เมอร์ไม่กลัวเหรอพี่เมอร์ พี่เมอร์ไม่กลัวเหรอ ขนาดเกิงเกิงขนาดเกิงเกิงยังนั่งสูงเลยเกิงเกิงกลัว งูเห่า
งูเห่าหนูยกขาขึ้น
ยกขาขึ้นเลยเหรอ
ที่เปิดแฟลชไหมล่ะคะ
เห่า
เกี่ยวกับ
คิดว่าถ่ายเปิดแฟลชไม่อยู่
โอเคนะครับ เดี๋ยวพาเกิงเกิงไปปั่นต่ออ่ะเกิงเกิงสวัสดีท่านผู้ชม bye bye ท่านผู้ชมก่อนเร็วขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือก่อน อ่ะขอมือก่อนเร็วขอมือท่านขอมือก่อน เร็วขอมือก่อนขอมือ
ก็
อ่ะด้านนี้อ่ะไทยไฟไทยไฟ
ก็
อ่ะไทยไฟก่อนไทยไฟก่อน
ก็ก็คุณคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราเราเรา
อ่ะ อ่ะเร็วเร็วขอมือหน่อยก่อนอ่ะขอมือขอมือท่านอ่าขอมือหน่อย
เดี๋ยวพี่สัญญา
อ่ะขอมือด้านนี้ขอมืออ่ะไทยไฟไทยไฟลูก
จะบอกเดี๋ยวจะบอก
อ่ะไทยไฟไทยไฟก่อนไทยไฟท่านผู้ชมก่อนไทยไฟโอเคไทยไฟโอเค bye bye ครับผม ครับสวัสดีครับ